อ้าวหม้อนี้นะคะ วันนี้แม่ครัวเขาต้มปลาทูตัวใหญ่มากบิ๊กบึ้มอลังการนะคะ ทำเมนูอะไรคะแม่ครัว
น้ำยาหนมจีน
อ๋อเป็นแนวน้ำยาป่านะอ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้สูตรน้ำยาป่าของแม่ครัวเพชรนะคะใครที่ได้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคไปแล้วเดี๋ยวดูเลยนะคะว่าทำยังไง
ปลาทูค่ะตะไคร้ใบมะกรูดน้ำปลาร้าแม่ทองนาคต้มไปพร้อมกันเลย
อืม นี่กะกะเอาเนาะเราไม่ต้องบอกสัดส่วนเพราะว่าทุกคนอยากได้เข้มข้นก็ใส่เยอะอยากได้เข้มข้นน้อยก็ใส่น้อย กระชายก็แค่ทุบๆนะคะ กะกะเอาพอประมาณ ใส่เข้าไป ส่วนกระเทียมกับหอม ใช้วิธีคั่วนะคะสูตรของแม่ครัวเพชร ใส่พริกเข้าไป ถ้าทำหม้อใหญ่ก็ใช้พริกเยอะหน่อยนะจ๊ะ
พอไหมครับพี่ครับ
พอ คั่วให้หอมเห็นไหมเริ่มหอมแล้ว โอ้ยหอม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  มันชนะเลิศตรงนี้ละหอมมาก ปลาทูเราเริ่มเปื่อยแล้วสุกแล้วมันสุกไม่ยากนี่ เราก็เอามาแกะเนื้อนะคะ พอตักปลาทูออกแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปในหม้อต้มน้ำปลาร้านะคะเพื่อให้ได้น้ำยาพอแล้วค่ะ
พอยัง พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วเพื่อให้ได้น้ำยาที่มันเยอะหน่อยเพราะว่ากินกับขนมจีนเนี่ยน้ำยาก็ต้องใสหน่อยนะจ๊ะ เอาหอมกระเทียมพริกมาตำนะคะไม่ต้องแหลกมากใช่ไหมพี่
อ้าว นี่ไงมือตามมาเอา
ทำพี่สำริน ต้องมีส่วนร่วมกันทุกคน
ทำหมดทุกอย่างเลย
อืม ลูกเขยคนนี้นะ
ทำทำหมดทุกอย่าง
ทำอะไรมั่งพ่อ
ว่าว่าจะบอก
ขอให้บอก
เออ
ทำได้หมดไม่มีอะไรทำไม่เป็นนะคะ
ผมมีผมทำไม่เป็นเนี่ยผมมีว่าจักเสีย
เต้ อืมอันนี้ทำไม่ได้หรอกพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีเลยนะอืม
เป็นมัดทุกอย่าง
พี่สำรินแกงอะไรให้พ่อกินคะ
ไอ้นะผัดผัดอย่างนี้ไหมมาว่า
โอ้ผัดไอ้นั่นน่ะผัดใบใบยี่หร่าน่ะ
ผัดถั่ว
ผัดใบยี่หร่า
ไม่ผัดถั่วใส่ใบยี่หร่าเขาไม่ชอบ
เออ โอ้มันมันเหม็น
อ๋อมันเหม็นเขียวเหรอ
มันเหม็นเขียวจังอ่ะมันฉุน
มันฉุนมันฉุน คือเขาเป็นคนอีสานไงต้องใส่ปลาร้าถ้าใส่ใบฉุนฉุนแบบภาคกลางอ่ะเขาไม่กินพี่สำริน นี่คือพ่อ
มัน
อ๋อถึงว่าสิ
แล้วไป
ไอหมีกับไอหมอมอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะว่า
<laughs>
ฝีมือทำอาหารของพี่สำลินนี่เอง
หมอหมอหมอยหมอหมอย
โอ้ ไอหมีอ้วนเลย
ค่ะเหลือบาน
เหลือเมื่อเช้านี่ก็เห็นทิ้งอยู่ถุงหนึ่ง
เออ
อืม
ผัดถั่วผมเนี่ย
เออผัดถั่วเอาไปให้หมีกินไอหมียังบอกเฮ้ยสั่นหน้าอย่างเงี้ยนะ
เหรอ อะอะไรนะ
ไอหมีสั่นหน้าอย่างเงี้ยเลยมันสั่นหน้าเลยเงี้ย
เออเหมือนนะ
เนี่ย
งั้นพี่สำลินไปเอาดีทางทำสวนดีกว่าทำกับข้าวไม่รุ่งนะพี่นะ
ขนมจีนยังไม่ได้ไปซื้อเลย
แม่ครัวปรุงรสแล้วนะคะเมื่อกี้ ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเพราะว่าน้ำปลาร้าเราอร่อยอยู่แล้ว ปรุงรสตามใจชอบนะคะจะเห็นว่ามีลูกชิ้นลอยอยู่ละอันนี้เป็นลูกชิ้นปลา ตอนนี้ก็แกะปลาทูนะคะเพื่อโขกรวมกับเครื่องค่ะ อ่าละเอียดแล้ว โอ้ย เนื้อปลาทู สองตัวเอาอยู่เลยนะเนื้อเขาเยอะ อืมน่ากินนะ นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้ว
แจรถพัน
โรยหน้าด้วยผักชีลาวในสวนของเรานะคะแล้วก็ต้นหอมด้วย เขาจะหน้าตาดีขึ้นมาเลยนะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขนมจีนน้ำยาปลาร้าแม่ทองนาคด้วยจ้าเบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้เบิงให้เบิงให้เบิง ทำค่อนข้างเข้มข้นนะคะปลาทูสองตัวแต่ว่าปลาทูตัวใหญ่ก็จะค่อนข้างข้นหน่อย อืม อร่อยนัวมาก อืม อืม วันนี้เราได้ผักมา ต้มนะคะเป็นผักต้ม กินกับกะหล่ำต้มนี่เข้ากัน ต้องให้พี่สำลินช่วยปลูกกะหล่ำหน่อยนะคะ ที่นี่ยังปลูกกะหล่ำไม่ได้ มุ้ยเข้ากันอะกะหล่ำต้ม ลองไปทำดูนะคะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคทำน้ำยาปลาร้าขนมจีน อร่อยจริง ปรุงรสน้อยมาก อือหือ แล้วก็มีกะหล่ำต้มนะคะ มีต้นมีดอกหอมต้น อือหือ เนี่ยค่ะกะหล่ำหัวเล็กๆต้ม หวาน เข้ากันนะต้มแล้วมันหวาน
เออเราก็ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะเนี่ย
เขาย่าง
ข้าวกินแล้วซัดไปสองจานเลย
มีเขาอยู่มีเขา
คุณแม่ไปไหนแล้วคุณแม่กิน แม่ทองนาคจะกินไหมน่ะขนมจีนน่ะ
กินแกงขี้เหล็กกินแกงขี้เหล็ก
เดี๋ยวตักให้
แม่เขากินแกงขี้เหล็กแล้ว
กินแกงขี้เหล็กอย่างหมดไปถ้วยหนึ่งเลย
กินขนมจีนไหมอร่อยนะ
อร่อยก็จะกินอยู่ตักนี่แล้วก่อน
อืม
ตักตองแล้วก่อน
แม่เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับหมักขนมจีนเลยนะ เนาะ เดี๋ยววันหลังนะมีเวลาเราทำขนมจีนหมักกินเองเลยเอาไหม
ไม่ต้องหมักได้ไหมเส้นสดได้ไหม
ก็เส้นสดแหละไม่ใช่หมักหรอกใช่ไหมแม่ ที่แม่ทำอ่ะ ที่เคยเคยทำขนมจีนเป็นก้อนแล้วเอาไปเข้ากระเดื่องตำนะ
อืม
โอ้ย เอาไปนึ่งกว่าจะได้กินนะ
เราจะได้กิน กินน้ำ
ทำ ทำเป็นแป้งแล้วเอาเป็นแป้งไปนึ่ง
กินน้ำข้าวแบบสบายอยู่
มันกินน้ำกินคำใหญ่ๆมันสะใจเลย
ก็ทำขนมหัวพอดีพอดีเนาะ
น้ำปลาร้าแม่ไง
แต่ตอนตรงเลยก็ไปกิน
หมดแล้วเนี่ย หมดจานแล้วแป๊บเดียวเมื่อกี้กินห้าจับนะคะ อืมอร่อย ลองทำดูนะคะอร่อยจริงๆ
กินเขาเมื่อวานเนี่ยกินขนมจีนจานเดียวกันแล้วแล้วเลย
อืม
แม่หล่นหมดแล้ว หมดแล้วมั้งแม่
หมดแล้ว น้ำพริก ป่า
Yeah.